ช่วงสุดท้ายของรายการของเบรกนี้ <laughs> ข่าวทั่วไทยค่ะ เด็ดข่าวกับยายเมียนบายยายไหมค่ะ
ที่วัดตะโกอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีพิธีพุทธาภิเษกพระหลวงพ่อรวย รุ่นสมปรารถนา พร้อมทั้งรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าอู่ทองรุ่นแรก จัดสร้างโดยสมาคมชาวกรุงศรีอยุธยา ด้วยความเมตตาจากสมเด็จพระพุทธาจารย์สนิทเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม มาจุดเทียนชัยพร้อมทั้งนั่งปกอธิษฐานจิต ซึ่งทางสมาคมชาวกรุงศรีอยุธยาจัดสร้างเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาช่วยเหลือสังคม ดูแลเยาวชน สร้างอาชีพให้กับชาวอยุธยา และกราบพระครูประหลัดสุวัฒน์เถรคุณเจ้าอาวาสวัดตะโก ที่ได้เมตตาแก่สมาคมได้จัดสร้างในครั้งนี้ ไปชมบรรยากาศในงานนี้เลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
สมาคมคนกรุงศรีอยุธยานะครับได้เชิญมาร่วมเป็นประธานและก็ร่วมพิธีในพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นสมปรารถนา
เหรียญที่เราสร้างเนี่ยเพื่อจากให้พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสมาคมชาวกรุงศรีอยุธยาสร้างขึ้นมาเพื่อหารายได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวอยุธยาทั้ง 16 อำเภอประสบปัญหาอะไรต่างๆเราก็จะให้แต่ละอำเภอเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือดูแลครับ
มีทั้งพิธีพุทธและพิธีพราหมณ์ครบทุกอย่างนะครับ
ศรัทธาเลื่อมใสปูชนียสถานที่บรรพบุรุษเราสร้างไว้ให้ที่อยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเยี่ยม
ที่อาสมพรหมมุนีอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย โดยอาจารย์อาทิตย์ได้ทำพิธีไหว้ครูพร้อมอธิษฐานจิตเหรียญปู่ฤาษีโสรสซึ่งเป็นครูบาอาจารย์เหรียญชนะจนรุ่นแรกเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้ไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลที่สำคัญท่านสร้างชื่อเสียงด้านช่วยเหลือวัดวาอารามช่วยเหลือญาติบุญญาติศรัทธาและยังทำโครงการมอบโลงศพไร้ญาติให้กับผู้ที่ยากไร้พร้อมมอบดอกไม้จันทร์ให้กับงานศพทุกงานแถมจ้างช่างไม้ชาวบ้านทำโลงศพและจ้างชาวบ้านทำดอกไม้จันทร์เพื่อให้ชุมชนมีรายได้ เป็นผู้บำเพ็ญศีลช่วยเหลือสังคมและชุมชนนี่แหละมีแล้วให้ได้แล้วแบ่งบอกแรงศรัทธาบอกเลยว่าชื่นชมชื่นชมเจ้าค่ะ
ใช่อุบัติเหตุหงายท้องเลย เราดูรูปภาพมันหนักในรถมีแต่เลี้ยงปูโซลอยหมดไม่เป็นไรเขาออกมาแล้วไม่มีบาดเจ็บสักนี้เลย
เน้นแนวทางการเดินจงกรมกรรมฐานการให้ทานแก่สรรพสัตว์ว่าธรรมะคือธรรมชาติให้อยู่กับสติให้อยู่กับปัจจุบัน
นอกจากนี้แล้วให้ได้แล้วแบ่งช่วยบูรณะวัดกี่วัด
อยู่กระบี่อ่าวลึกครับที่หนึ่งแล้วก็วัดป่าสำคาหนองคาย 3-4 ที่ ตอนนี้เราเปิดโครงการไว้แล้วว่าทำโลงศพ4 บาท ในโลงศพนั้นเราจะมีโลงศพมีผ้าห่อศพมีดอกไม้จันทร์ให้แต่ว่าเราขอค่าครูค่าทำค่าเหนื่อยแค่4 บาท
ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย ทีมพี่เสือได้จัดพิธีพุทธาภิเษกวาระสุดท้ายของพระปิดตาพุทธศิลป์รุ่น รวยมหาเศรษฐี โดยครูบาอริยชาติเกจิที่มีชื่อเสียงของภาคเหนืออธิษฐานจิต โดยพิธีอันศักดิ์สิทธิ์รุ่นนี้ใครบูชาไปมีแต่เฮงเฮงปังปังทีมพี่เสือสร้างไว้ใจได้ บอกแล้วไง รีบจองเจ้าค่ะท่านผู้ชม
พิธีมหาพุทธาภิเษกพระปิตาพุทธศิลป์รุ่นรวยมหาเศรษฐีจัดสร้างโดยพี่ป้อมสกลนครพร้อมด้วยยมนิพัฒน์สมาร์ทอิเมจทีมงานพี่เสือซึ่งถือเอาวันนี้เป็นฤกษ์ดีก็คือเดือน 11 วันที่ 11 เป็นมงคลละฤกษ์ทำพิธีพุทธาภิเษกเพื่อให้เกิดความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์
วันนี้เราอยู่ในพิธีพุทธาภิเษกพระปิดตาพุทธศิลป์นะครับของพระครูบาอายชาติอายจิตโตนะครับวันนี้เรามาทำพิธีวาระที่ 3
รุ่นรวยมหาเศรษฐี
จำนวนจัดสร้าง 299 ลังปิดตารวยมหาเศรษฐีครูบาอริยชาติ
วัตถุรุ่นนี้ประกอบด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศซึ่งทางทีมงานได้รวบรวมล้อมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นองค์พระควัมปติเทพเจ้าแห่งโชคลาภก็นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์แก่ผู้ที่ได้สักการะบูชา
จองได้ตามทีมงานพี่เสือนะครับ
พี่เสือสร้างไว้ใจได้